และตอนนี้ ขบวนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินพร้อมแล้วนะครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ ขบวนการแสดง เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้ณบัดนี้ครับ
Ladies and gentlemen, please welcome King Taksin the Great on a celebration parade.
พี่ต่อ รอขบวน เขาอยู่ฝั่งไทยอย่าเพิ่งอยู่ฝั่งไทย ผมอยู่กลางให้ผมไปไม่ได้ พี่แทนมาผม แทนมาผมพี่แทนมาผม แทนเข้าไหนบอกด้วย พี่ไปรอนู่นเลยผมไปไม่ได้
เริ่มต้นขบวนด้วย นางรำถือโพแต่งกายด้วยชุดไทย แบบสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ
On King Taksin on a celebration parade, starting with the beautiful Thai ladies.
การแต่งกายด้วยผ้าลายหยักนะครับ ผู้หญิงห่มสบาย แบบกรุงศรีอยุธยาตอนปลายครับ
All Thai ladies are wearing sabai at the top as Krung Si Ayutthaya costume, and at the bottom they are wearing yang tropical fabric original from Ayutthaya.
ต่อด้วยขบวนทหารผู้กล้านะครับ ถือเครื่องสูงและศาสตราวุธ
Following with the brave soldiers full of the war weapons.
พร้อมด้วยขบวน นักมวยสี่ท่านด้วยกันครับ
Now coming with the four Muay Thai boxers.
ต่อด้วยขบวนทหารม้า และผู้ที่รับบทเป็นองค์สมมุติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
Following with the war horses, leading by the actor who rode as King Taksin the Great on the first horse.
ดูแลการจัดริ้วขบวนโดย บริษัท Starlight and Sound จำกัด จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
Parade production by Starlight and Sound Company Limited พระนครศรีอยุธยา
ชื่นชอบขอเสียงปรบมือดังๆให้กับริ้วขบวนด้วยนะครับ นี่คือขบวนแสดงถึงเรื่องราวที่เรารำลึกถึงองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้ที่อยู่ในดวงใจของชาวไทยทุกคน ปรบมือดังๆนะครับ นี่คือเรื่องราวของศิลปะป้องกันตัวมวยไทย ซึ่งปัจจุบันยังคงได้รับการสืบสานมาถึงทุกวันนี้ ชอบใจปรบมือดังๆด้วยนะครับ
Once again, give round applause of Muay Thai boxing show.
และขอเสียงขอบพระคุณขบวนนะครับ นี่คือ การรำลึกถึงองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ผู้ที่ เป็นองค์สมมติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นคือท่านสทนพดลมีสมกรครับ
Thank you very much. The King Taksin the Great on the Celebration Parade.
ร่วมด้วยทีมม้าศึกนะครับจากทีมงานโยชิอยุธยา
Warhorse is from Yoshi Ayutthaya team.
และมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา
And พระนครศรีอยุธยาราชภัฏ University.